เพียงคนคนนี้ ยินดีที่
ปล่อยปล่อยกู ไอ้ ไอ้หมารับใช้เซอร์ไม่เข้าเรื่องนะมึงอะ
นี่คุณนันครับ คุณนันคงลืมไปแล้วมั้งครับว่าระหว่างคุณกับผมเนี่ยเรายังมีคดีความที่ยังไม่ได้สะสางกันอยู่
กูขายหุ้นให้มึงหมดแล้วนะ มึงยังจะเอาเรื่องอะไรกับกูอีกวะฮะ
ใช่ครับ ผมรับปากคุณแล้วว่าถ้าคุณยอมขายหุ้นและออกจากเซนซูย่าไป ผมจะไม่เอาเรื่องคุณ แต่คุณก็อย่าลืมนะครับ ว่าคดีมันยังไม่หมดอายุความเพราะฉะนั้นผมอาจจะเปลี่ยนใจขึ้นมาตอนไหนก็ได้
นี่มึงหลอกกูเหรอ
อันนั้นนั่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 น คิดดูให้ดีนะครับก่อนจะออกหมัด เพราะว่าถ้าเรื่องนี้ถึงโรงพักรับรองว่ามันไม่จบง่ายๆแน่ และผมก็เชื่อว่าคงไม่มีญาติคุณคนไหน คิดจะปกป้องคุณอีกแล้ว
นี่ฉันไม่น่ามีหลานอย่างไอ้นันเลย นี่ถ้าเพลียวไม่ลากตัวไปซะก่อนนะ ป่านนี้มันคงประจานฉันเละ ไอ้หลานเวร
ใจเย็นๆนะครับคุณพ่อ สุขภาพคุณพ่อไม่ค่อยดีอ่ะ อย่าเอาเรื่องพวกนี้มาคิดให้รกสมองเลยครับ
แล้วป่านนี้ ท่านรัฐมนตรีกับคุณหญิงจะว่าไงบ้างก็ไม่รู้
ท่านไม่พอใจมากนะสิคะ แขกเหลือออกเยอะแยะไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว ตอนนี้งามก็ให้แวนช่วยพูดให้อยู่ คิดว่าคงจะเบาไปได้บ้างละค่ะ
ไอ้หลานโง่เฮ้ย มันรู้ตัวบ้างหรือเปล่า ว่ามันกำลังเล่นอยู่กับใคร มันหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวแท้ๆ
เข้ามาได้จ้ะ
คุณสอนสิทธิ์คะ คุณสุรชัยให้มาเรียนว่าจะกลับแล้วค่ะ
อ้าว นี่พี่ลืมไปเลย ลืมไปเลย งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปส่งแขกก่อน
ค่ะ
อางามครับ อาเห็นเหมือนผมหรือเปล่าครับ เมื่อกี้ตอนที่เกิดเรื่องอะท่าทางนั้นเองไม่ได้เกรงกลัวคุณมณิดาสักเท่าไหร่เลยนะครับ ผมว่าพวกเขารวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์มากกว่า
อืม จริงของนู ถ้าต่อไป เกิดแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัว คงไม่แคล้วทะเลาะกันเองแน่ ถึงตอนนั้น เราก็มีสิทธิ์พลิกสถานการณ์ได้เหมือนกัน
ผีมาบ้าเข้าสิงพี่หรือไงถึงได้ไปฉีกหน้าพ่อเมย์ในงานคุณแม่ขอก็ไม่ฟัง นี่พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าใครเป็นคนช่วยพี่เอาไว้ตอนที่พี่ตกอับอะ
นี่ เธอคิดว่าฉันโง่เหรอฮะ ที่ช่วยฉันเอาไว้เนี่ยก็เพราะต้องการผลประโยชน์จากฉันเหมือนกัน นั่นไง ฉันพามิสเตอร์คิมมาเจอแล้วไง ถ้าไม่ได้ฉันเนี่ยเธอสองคนจะมีไพ่อะไรไปสู้ไอ้หนูกับนางงามฮะ คิดคิดดูแล้วเนี่ย ฉันต่างหากนะ ที่เป็นฝ่ายมีบุญคุณกับพวกเธอ
ฟังพี่นันพูดสิคะแม่ไม่ทันไรเนี่ยก็จะเนรคุณเราซะแล้ว
เนี่ยเบาๆกันหน่อยได้ไหมกลัวคนอื่นเขาไม่รู้ปัญหาครอบครัวของเราดียังไง ฉันไม่ได้หน้าด้านหน้าทนเหมือนพวกเราสองคนนะ นั่น ป้าขอเถอะนะ ป้าต้องการแค่เพียงเซนซูย่าเท่านั้นป้าไม่ได้ต้องการศัตรูเพิ่ม โดยเฉพาะบิ๊กบิ๊กเหมือนพ่อของคุณแวนเนี่ยป้าไม่อยากเสี่ยง
ปอดแหกไปได้นะป้า แต่เอาเหอะในเมื่อป้าขอเนี่ยผมจะให้ ถ้าไอ้แวนกับนางน้ำมันไม่เข้ามาขวางทางผมอีกผมก็จะไม่ยุ่งกับมันพอใจยัง
เมย์บอกแล้วว่าไม่น่าช่วยพี่นันไว้เลย ตอนที่พี่นันกำลังสิ้นท่าน่าจะปล่อยให้ขายหุ้นแล้วก็หนีไปเมืองนอกซะก็สิ้นเรื่อง ไปดูตอนนี้สิคะแม่มันเป็นยังไง ช่วยงูเห่าเอาไว้ชัดๆ
ไม่ใช่แม่ไม่รู้นะเมย์ แต่เราต้องทนไว้ ตอนเนี้ยนันมันเป็นเศรษฐีนะเมย์ แล้วมันก็เป็นธรรมดาล่ะ คนยิ่งรวยมันก็ยิ่งหัวเราะเสียงดัง มันก็ยิ่งฤทธิ์เยอะ เอาเถอะ สักวันหนึ่งถ้ามันหมดประโยชน์กับเราแล้วเนี่ย แม่เขี่ยมันทิ้งแน่
โอ้ยเสียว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  โดนไปเป็นไงล่ะ
เจ้าสาวมาแล้ว
ทุกคนผมขอตัวกลับก่อนนะ แล้วตอนเย็นเจอกัน
โอเค
แหมคุณน้ำของพี่นางนี่สวยที่สุดเลยค่ะวันนี้อ๋อ
ขอโทษครับขอโทษครับแต่ผมเชื่อมั่นครับผมเชื่อมั่นว่าคุณน้ำของผมนะครับคืนนี้ครับคืนนี้นี่โอ้ยสวยกว่านี้แน่นอนครับ
แหม คนบางคนนะนะคุณน้ำค่ะดูสิคะน้ำลายโดนเสื้อเป็นดวงดวงเลยค่ะ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆคุณน้ำคะเดี๋ยวขายขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับคุณน้ำหน่อยนะคะ
โอ้โหนี่เชิญเลยครับนี่มุมนี้เลยครับสวยๆครับ
เดี๋ยวพี่นาง
มาเลยครับ
ด้วยนะคะคุณน้ำค่ะ
มาเลยนะครับ
เร็วๆกัน
เอาเลยครับ โอ้ถ่ายรูปห้ามยิ้ม
จะบ้าเหรอถ่ายรูปที่ไหนเขาห้ามยิ้ม
เจ๊มา
คนคนเดียว ก็มีใจดวงเดียว แต่ว่าฉันให้เธอ ไม่ว่าเหตุผลใด เธอจงอย่าสนใจ แค่เธอรับไป
เออเจ้าสาวครับยิ้มหวานๆหน่อยสิครับ
สิ่งตอบแทน ไม่ได้คิดหรือว่าแฝงสิ่งอื่นใด ไม่ถาม ว่าเธอรักใคร เธอจะรักฉันไหม ไม่แค่ แค่เพียงคนคนนี้
นำพา
ที่ได้รักเธอ
ถ้าคุณได้ยินที่ผมพูด ผมอยากให้คุณรู้เอาไว้นะ ว่าวันนี้ เป็นวันที่ผมเจ็บปวดที่สุด แต่ผมก็จะทำ เพื่อความสุขของคุณน้ำ
และให้เธอได้เรียนรู้ฉันรักเธอ เท่าไร
นำพา คุณเองก็อย่าลืมอวยพรให้ผมด้วยล่ะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี อย่าให้ผมขาดใจตายกลางงานก็ก่อนละ
ไม่ว่าเจอเรื่องใด จะเดินเคียงข้างไป ให้เธอมั่นใจ ไม่ขอ สิ่งตอบแทน ไม่ได้คิดหรือว่าแฝงสิ่งอื่นใด ไม่ถาม ว่าเธอรักใคร เธอจะรักฉันไหม ไม่แค่ แค่เพียงคน คนนี้ ยินดีที่ได้รักเธอ อื่นใดนั้นมันไม่เกี่ยว